I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ จวดพี่น้องจวดซานาบ่มีดอกสั้นนี่จวดอย่างเดียว Here we go ลิเวอร์พูลปิดดีลคว้าตัวไรอันสกราเฟนบาร์เข้าสู่ทีมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถือว่าเป็นข่าวดีเช้านี้สำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับ เรียกได้ว่าไม่มีการพลิกโผแต่อย่างใดนะฮะสำหรับดีลการย้ายทีมของไรอันสกราเฟนบาร์สตาร์กองกลางดีกรีทีมชาติฮอลแลนด์หลังจากที่เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานั้นทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนสายข่าวทางด้านการย้ายทีมชื่อดังได้ออกมาโพสต์ทวิตเตอร์พร้อมกับข้อความ Here we go ซึ่งที่แฟนหงส์รอคอยนะฮะซึ่งนั่นถือได้ว่าเป็นการประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการและชัดเจน และแน่นอนแบบ 100%แล้วนะครับว่าลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นสามารถไปเดียวคว้าตัวไรอันสกราเฟนแบร์กเข้าสู่ทีมได้เป็นที่แน่นอนแล้ว และถือได้ว่าเป็นการเฝ้ารอที่คุ้มค่าจริงๆสำหรับการปิดเดียวนักเตะกองกลางรายที่ 4 ต่อจากอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ โดมินิกสบอสไลและวาตารุเอนโดเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับโดยทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนนั้นได้ออกมาข่าวต่อไปนะครับว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นคว้าตัวไรอันสกราเฟนแบร์กเข้าสู่ทีมได้ในราคา 40 ล้านยูโร หรือ 35 ล้านปอนด์บวกกับโบนัสส่วนเสริมอีก 5 ล้านยูโร รวมเบ็ดเสร็จในดีลนี้ลิเวอร์พูลจ่ายไปเพียงแค่ 45 ล้านยูโรเท่านั้น โดยไรอันสกราเฟนแบร์กจะเซ็นสัญญาระยะยาวถึง 5 ปีกับสโมสรลิเวอร์พูลจนถึงปี 2028 และณตอนนี้ทางด้านลิเวอร์พูลนั้นก็ได้เตรียมความพร้อมทางด้านทีมแพทย์สำหรับรอรับการตรวจร่างกายเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยไรอันสกราเฟนแบร์กกำลังเดินทางมาที่สโมสรลิเวอร์พูลและจะเข้ารับการตรวจร่างกายพร้อมกับเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลในช่วงหัวค่ำวันนี้ตามเวลาประเทศไทยนะครับอุ้ยพอมีน้องแอดมินยังไม่ได้นอนอยู่ครับพอมีน้อง โดยการคว้าตัวไรอันสกราเฟนแบร์กเข้าสู่ทีมในครั้งนี้นั้น ส่วนสำคัญต้องยกความดีความชอบให้กับทางด้านของยอร์สมาแกผู้อำนวยการด้านกีฬาชาวเยอรมันของลิเวอร์พูลนะครับเพราะด้วยประสบการณ์มากมายของเขากับลีกบุนเดสลีกาเยอรมัน ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญในการปิดดีลในครั้งนี้ นั่นเพราะทางยอร์สมาแกใช้เวลาอยู่นานในการตามตื้อขอซื้อตัวนักเตะรายนี้กับทางไบเยิร์นมิวนิกโดยแหล่งข่าวรายงานว่ายอร์สมาเก้นะครับอยู่ที่เยอรมันตั้งแต่เมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน เพื่อเจรจาดีลนี้โดยเฉพาะ และอีกส่วนสำคัญก็คือการโทรมาเกลี้ยกล่อมนักเตะด้วยตนเอง ทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลของพวกเรา หลังจากที่บอสใหญ่ชาวเยอรมันรายนี้ได้บอกกับไรอันสกราเฟนแบร์กตัวของเขานั้นก็อยากได้นักเตะรายนี้เข้าสู่ทีม เพราะมองว่าเป็นนักเตะที่มีความสำคัญในแผนงานระยะยาวของลิเวอร์พูลและไรอันสกราเฟนแบร์กจะเป็นกุญแจสำคัญของทีมกับแผนการเล่นของลิเวอร์พูลที่จะใช้งานต่อจากนี้ และการย้ายเข้ามาของเขานั้นก็จะทำให้แผงกองกลางที่เตรียมเอาไว้นั้นสมบูรณ์แบบดังนั้นเขาจะมีอนาคตที่สดใสในถิ่นแอนฟิลด์และด้วยการโทรมาเกลี้ยกล่อมโดยตรงของเจอร์เก้นคล็อปในครั้งนี้ทำให้ตัวของไรอัน กราเฟนแบร์กนั้นตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในที่สุดนะครับและถือได้ว่าเป็นการคว้าตัวนักเตะที่ทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นต้องการตัวเป็นอย่างมากเพราะลิเวอร์พูลพยายามที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้มาตั้งแต่เมื่อ2 ปีก่อนตอนที่ตัวของไรอัน กราเฟนแบร์กนั่นยังค้าแข้งอยู่กับทางอาจักอัมสเตอร์ดัมในลีกฮอลแลนด์อยู่เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับปิดดีลกันเรียบร้อย Here we go นะครับเตรียมฉลองกันเลยนะฮะในค่ำคืนนี้นะฮะจวดพี่น้องจวด พ่อของติอาโก้ยืนยันอยากเห็นลูกชายของเขาย้ายไปค้าแข่งกับเชลตาบิโก มีรายงานล่าสุดออกมาว่ามาซินโยนะครับพ่อของติอาโก้อาคันตุล่านั้นก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดว่าตัวของเขานั้นอยากเห็นลูกชายติอาโก้อาคันตุล่าย้ายไปร่วมทีมเชลตาบิโกทีมดังในลีกลาลิกาสเปนท่ามกลางความไม่แน่นอนของติอาโก้กับลิเวอร์พูลว่าในฤดูกาลนี้ลูกชายของเขาจะหมดอนาคตและจะถูกส่งลงสนามในระยะเวลาที่น้อยลงมากๆซึ่งตัวของเขานั้นก็ไม่ต้องการเห็นติอาโก้นั่งอยู่บนม้านั่งสำรองและไม่ถูกส่งลงสนามเพราะพรสวรรค์ของติอาโก้นั้นควรที่จะทำอะไรได้มากกว่านั้นนะครับ โดยเป็นที่รู้กันดีนะครับว่าฤดูกาลนี้สโมสรลิเวอร์พูลของเรานั้นได้ทำการยกเครื่องผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางใหม่แทบยกชุดด้วยการเสริมทัพทั้งอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดมินิกสมอสไลวัตลูเอนโดและล่าสุดก็เป็นทางด้านของไรอัน สกาเฟนแบร์ก ที่ลิเวอร์พูลเพิ่งปิดดีลเข้าสู่ทีมได้หมาดๆซึ่งแน่นอนว่าด้วยสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้ทำให้ณตอนนี้มีโอกาสน้อยมากที่ติอาโก้จะได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามอย่างต่อเนื่องและอย่าว่าแต่เรื่องการเป็นตัวจริงเลยนะครับแม้แต่การเป็นตัวสำรองก็ถือว่ายากมากแล้วสำหรับติอาโก้เพราะดูเหมือนว่าทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นนะครับจะชื่นชอบในตัวของเคอร์ติส จอนและฮาวิเอเลียนมากกว่านะครับโดยล่าสุดทางด้านของมาซินโยพ่อของติอาโก้ที่เคยคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกกับทีมชาติบราซิลเมื่อปี 1994 ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทางด้านของมุนโดดาปอร์ติโวสื่อชื่อดังในประเทศสเปนโดยกล่าวว่าในวงการฟุตบอลนั้นนะครับคุณก็ไม่มีทางรู้หรอกนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับอนาคตของตัวเองบางคนก็อาจจะเคยเป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมในฤดูกาลก่อนแต่มาในฤดูกาลนี้เขาอาจจะไม่มีพื้นที่ถูกส่งลงสนามอีกต่อไปแล้วและสถานการณ์ของติอาโก้กับลิเวอร์พูลนั้นณตอนนี้มันก็ซับซ้อนมากๆซึ่งผมก็มองว่ามันอาจถึงเวลาแล้วนะครับที่ติอาโก้จะต้องตัดสินใจอนาคตของเขาและการย้ายกลับมาค้าแข้งในประเทศบ้านเกิดอีกครั้งนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องแย่อะไรผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลของติอาโก้นั้นส่วนใหญ่น่าจะอยู่ที่ประเทศสเปนและเชลตาบิโก้ก็คือบ้านเกิดของเขาแถมญาติพี่น้องของเขาก็อยู่ค้าแข้งกับสโมสรแห่งนี้รวมไปถึงราฟาเอลเบนิเตสผู้จัดการทีมเชลตาบิโก้ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับลิเวอร์พูลเพราะเคยเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลมาก่อนดังนั้นผมมองว่าหากติอาโก้จะย้ายกลับมาค้าแข้งกับเชลตาบิโก้นั้นมันก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆและเขาอาจจะได้รับความทรงจำที่ดีในช่วงท้ายของอาชีพการค้าแข้งกับสโมสรแห่งนี้ โดยตอนนี้นะครับติอาโก้เข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายกับลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และสามารถย้ายออกจากลิเวอร์พูลได้แบบฟรีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ โดยอุปสรรคสำคัญนะครับที่ทำให้ติอาโก้ไม่ได้โอกาสถูกส่งลงสนามกับลิเวอร์พูลนั้น ก็เกี่ยวข้องกับอาการบาดเจ็บของเขาโดยตรงที่มีให้เห็นอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นสถานการณ์ของติอาโก้ณตอนนี้ก็คือเขาได้เป็นตัวเลือกท้ายๆในแผงกองกลางของเจอร์เก้นคล็อปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นจะไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจอะไรเลย ถ้าหากจะได้เห็นติอาโก้ย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้นะฮะ ด่วนเอาอิติฮัดข้างแล้วเต็มทุ่มเงิน 150 ล้านปอนด์คว้าโมฮาเหม็ดซาลาห์เข้ามาร่วมทีมให้ได้ อัปเดตรายงานล่าสุดอย่างต่อเนื่องในฤดูกาลย้ายทีมของโมซาลาห์หลังจากที่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าทางด้านของสโมสรอัลอิติฮัดทีมดังในซาอุดิอาระเบียนะครับนั่นตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้วว่าจะต้องเซ็นสัญญากับโมซาลาห์สตาร์กองหน้าของทีมลิเวอร์พูลเข้าสู่ทีมให้ได้ ไม่ว่าจะต้องใช้เงินจำนวนมากมายมหาศาลแค่ไหนก็ตามทีสำหรับดีลการยืดยืมในครั้งนี้ หลังจากที่เมื่อวานนี้มีข่าวว่าอัลอิติฮัดพร้อมทุ่ม 118 ล้านปอนด์ที่เป็นค่าตัวแบบเพียวๆโดยไม่บวกส่วนเสริมแต่อย่างใดนะครับแต่ก็ถูกทางลิเวอร์พูลของเราตอบปฏิเสธพร้อมยืนยันว่าโมซาลาห์ไม่ได้มีไว้ขาย แต่มาในวันนี้ทางด้านอัลอิติฮัดกลับมาอีกครั้งแล้วนะฮะพร้อมกับมาข้อเสนอที่ใหญ่มาก และอาจจะทำให้ลิเวอร์พูลต้องคิดหนักเมื่อได้เห็นข้อเสนอดังกล่าวนี้ โดยรายงานนี้มาจากสเก็ตสปอร์ตเลยนะครับสื่อชื่อดังและมีความน่าเชื่อถือบนเกาะอังกฤษได้ออกมาตีข่าวว่าในตอนนี้ทางสโมสรอัลอิติฮัดนั้นยังคงตามตื้อขอซื้อตัวโมฮาเหม็ดซาลาห์ไม่เลิก หลังจากที่ล่าสุดนั้นมีรายงานมาว่าอัลอิติฮัดนั้นพร้อมที่จะทำให้โมซาลาห์นั้นเป็นนักเตะที่มีค่าตัวในการย้ายทีมแพงที่สุดของลีกซาอุดิอาระเบีย และจะทำให้โมซาลาห์กลายเป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในลีกแห่งนี้อีกด้วย เช่นเดียวกันโดยอัลอิติฮัดนั้นนะครับพร้อมจะทุ่มค่าตัวจำนวนเงิน 150 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวศูนย์หน้ารายนี้มาร่วมทีมให้ได้ และพร้อมที่จะมอบค่าเหนื่อยจำนวน 1.5 ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับโมซาลาห์อีกด้วย แน่นอนว่ามันจะเป็นค่าเหนื่อยที่โมซาลาห์ไม่อาจปฏิเสธได้ เพราะตัวของซาลาห์นั้นรับค่าเหนื่อยกับทางลิเวอร์พูลอยู่ที่ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แม้ว่ามันจะเป็นค่าเหนื่อยที่บ้าคลั่งมากๆที่ลิเวอร์พูลแต่ก็เทียบไม่ได้เลยนะฮะกับค่าเหนื่อยที่ทางอัลอิติฮัดนั้นยื่นข้อเสนอเข้ามาให้ โดยทางด้านของเบนจาคอบนะครับนักข่าวชื่อดังจาก CBS Sport ก็ได้ออกมาข่าวในเรื่องนี้เช่นเดียวกันว่า มีข้อเสนอจากอัลอิติฮัดยื่นเข้ามาที่ลิเวอร์พูลจริงๆ และเป็นข้อเสนอที่ใหญ่มากๆ โดยณตอนนี้ข้อเสนอของอัลอิติฮัดนั้นน่าจะมีมูลค่าประมาณ 150 ล้านยูโร หรืออาจจะเพิ่มไปเป็น 200 ล้านยูโรตามข้อเรียกร้องของลิเวอร์พูลแต่ถึงนั้นนะครับสโมสรลิเวอร์พูลก็ยืนยันอย่างชัดเจนว่าทีมของพวกเขานั้นจะไม่ยอมปล่อยตัวโมฮาเหม็ดซาลาห์ออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน และตลาดการซื้อขายนักเตะประเทศอังกฤษกำลังจะปิดตัวลงในวันนี้ แต่ถึงนั้นนะครับก็ไม่ใช่เรื่องที่ทางอัลอิติฮัดนั้นต้องเป็นกังวลแต่อย่างใดเพราะตลาดการซื้อขายนักเตะของลีกซาอุดิอาระเบียนั้นจะปิดตัวลงในวันที่ 20 กันยายนนี้ซึ่งถือได้ว่าอัลอิติฮัดนั้นยังเหลือเวลาอีกมากในการไล่ล่าตัวและทำให้ลิเวอร์พูลยอมปล่อยตัวโมเมดซาลาห์ออกจากทีมของพวกเขาให้ได้นะครับดังนั้นจึงถือได้ว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงกดดันอย่างหนักเลยนะฮะกับข้อเสนอจำนวนมหาศาลที่บ้าคลั่งยื่นเข้ามาและก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลจะยอมแพ้ให้กับพลังเงินของทีมในลีกซาอุดิอาระเบียหรือไม่แม้ว่าจะเคยออกมาประกาศตั้งหลายครั้งเลยว่าโมเมดซาลาห์นั้นไม่ได้มีไว้ขายก็ตามทีนั่นเพราะณตอนนี้สื่อหลายสำนักมองว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลจะยอมปล่อยตัวโมซาลาห์ออกจากทีมอย่างแน่นอนแต่จะจบที่ราคาเท่าไหร่ก็เท่านั้นเองก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะฮะโอ้โห คลั่งจริงๆล่ะครับอัลอิติฮัดเนี่ยรับรองเลยนะครับต้องมาอีกแน่นอนถ้าหากจำนวนเงิน150ล้านปอนด์ล่าสุดนั้นถูกปฏิเสธนะครับเพิ่มให้เป็น200ล้านขายทันทีครับท่านผู้ชม เชื่อพ่อแล้วได้ดีเผยเคล็ดลับสร้างโดมินิก สบอสไลเป็นยอดแข้งเคล็ดลับสร้างยอดแข้ง ซอลนะครับพ่อของโดมินิก สบอสไลกองกลางจอมแกร่งของลิเวอร์พูลวาดฝันอยากเห็นลูกชายเป็นเหมือนกับเฟอร์นันด์ บุตกัสตำนานทีมชาติฮังการีก็เลยมีมาตรฐานสุดเข้มงวดเพื่อสร้างให้เขากลายเป็นสุดยอดนักเตะระดับโลก สบอสไลนะครับซึ่งย้ายจากอาบาเลซิกเล่นในทีมแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์ด้วยค่าตัว 60 ล้านปอนด์ราว 2,640 ล้านบาทโดยรับหน้าที่เป็นกัปตันทีมชาติฮังการีและลงสนามให้กับทัพบ้านเกิดไปแล้ว 32 เกมทั้งที่อายุแค่ 22 ปีเท่านั้นโดยมิดฟิลด์จอมพลังของหงแดงได้รับอิทธิพลจากบุสกัตซึ่งเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมชาติฮังการีโดยซัดไปทั้งหมด 84 ลูกจากการเล่นให้กับทีมชาติ 85 เกมในระหว่างปี 1945 ถึง 1956 นะครับ เดี๋ยวอังกฤษครับสื่อชั้นนำอ้างว่าซอลบิดาบังเกิดเกล้าต้องการให้โซบอสไลมีความคล่องแคล่วว่องไวแม้จะมีความสูงถึง 186 เซนติเมตรโดยใช้วิธีให้เขาสวมรองเท้าเล็กๆเพื่อจำกัดการเติบโตของเท้าให้อยู่ไซส์ที่ 7 เท่านั้นมันเป็นเคล็ดลับวงการฟุตบอลเราควรที่จะพูดดีไหม เดี๋ยวอังกฤษครับอ้างคำพูดของแหล่งข่าวที่เปิดเผยแผนของซอลพ่อของโดมินิก สปอตไลน์ที่ต้องการสร้างโซบอสไลน์ให้เป็นยอดนักเตะเพราะถ้าหากคุณเท้าใหญ่คุณไม่สามารถเตะบอลได้สมบูรณ์แบบเว้นแต่ว่าคุณจะเป็นนักเตะแบบซลาตันอิบราฮิโมวิชเพื่อให้สามารถเตะบอลได้อย่างเหมาะสมคุณต้องมีขาที่ยาวและเท้าที่เล็กนั่นคือเหตุผลที่พ่อของโดมินิกเข้มงวดกับเขาตอนที่เขายังเป็นเด็กลองดูเขาตอนนี้ดูสิว่าเป็นยังไงแหล่งข่าวระบุนอกเหนือจากการดูแลเรื่องเท้าแล้วนะครับซอลยังมีทฤษฎีการซ้อมที่สุดโหดรวมทั้งการให้โซโบสไลวิ่งไปพร้อมกับลูกกอล์ฟที่ถือไว้ทั้งสองมือและเลี้ยงบอลหลบขวดน้ำพลาสติกเป็นต้น ทั้งนี้ครับอดีตสตาร์เรดบูลซัลซ์บวกโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนับตั้งแต่ย้ายมาเล่นให้กับทัพเดอะเรดลิเวอร์พูลโดยเฉพาะในแมตช์ที่ชนะบอร์นมัธกับสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ เดวิดออสตานะครับเปิดเผยว่าเตรียมตัวให้พร้อมในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ มันจะลุกเป็นไฟสำหรับดีลของโมฮาเหม็ดซาลาห์ผมไม่ได้บอกว่าข้อตกลงจะเกิดขึ้นนะ เพราะจุดยืนของสโมสรลิเวอร์พูลณตอนนี้ก็คือ พวกเขาไม่ต้องการเจรจาใดๆทั้งสิ้น เนื่องจากพวกเขาไม่ต้องการขายโมฮาเหม็ดซาลาห์ออกจากทีมแต่ณขณะเดียวกันนะครับทางด้านของ Public Investment Fund กองทุนความมั่นคงแห่งชาติของซาอุดิอาระเบีย ก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ในการคว้าตัวโมฮาเหม็ดซาลาห์เช่นกัน มีโอกาสที่เราอาจจะได้เห็นตัวเลขที่คาดไม่ถึงว่าจะเกิดขึ้นได้จริง มันอาจเป็นตัวเลขที่มากมายแบบมหาศาลเลยทีเดียวที่ไม่เคยมีมาก่อน โดยข้อเสนอของโมฮาเหม็ดซาลาห์นั้นนะครับ คาดการณ์กันว่าจะมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยจนลิเวอร์พูลตกใจเลยทีเดียว นี่คือรายงานจากเดวิดออสตินครับ ส่วนเบนจาคอบก็บอกว่าลิเวอร์พูลยังคงยืนยันตามเดิมว่าไม่ขายโมฮาเหม็ดซาลาห์แน่นอน เพราะว่าโมฮาเหม็ดซาลาห์เป็นตัวหลัก แต่ดูว่าอัลติฮัดเพิ่มข้อเสนอจาก 150 ล้านยูโรจะเป็นถึง 200 ล้านยูโรเลยทีเดียว นี่คือบททดสอบสำคัญของลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้ยแต่เป็นเจ้าคัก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 อีหลีพอไหมพี่น้อง ส่วนค่าเหนื่อยโมฮาเหม็ดซาลาห์ 1.5 ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ โอ้ย จะเป็นเอาเงินมาถมเอาคักพอไหมพี่น้อง ลุ้นขนาดหนักเลยนะฮะ ลุ้นใจของลิเวอร์พูลนี่แหละครับท่านผู้ชม Official อย่างเป็นทางการแนทฟิลิปนะครับ เปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของเชลติกเรียบร้อยแล้วนะครับ ชูเสื้อแล้วครับแนทฟิลิปนะครับได้ย้ายแล้วนะครับ หลังจากที่อดทนรอมานาน ขอให้โชคดีนะฮะ โดยตอนนี้แนทฟิลิปอายุ 27 ปีนะครับ ก็ไม่ควรที่จะเสียเวลามานั่งเป็นตัวสำรองแบบไม่มีความหวังอีกแล้ว ตอนนี้ได้ย้ายไปเป็นอย่างทางการนะครับ เป็นนักเตะใหม่ของทางด้านของเชลติก โดยจะสวมเสื้อหมายเลข6นะครับหล่อเชียวนะฮะ ชูเสื้อเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว ด้วยสัญญายืมตัวนะครับพ่วงกับออปชั่นในการซื้อขาด ขอให้โชคดีนะครับสำหรับน้องนัทฟิลิปนะฮะ ซึ่งก็เป็นนักเตะคนหนึ่งที่จงรักภักดีไม่เคยบ่นเลยครับ แม้ว่าจะไม่ได้ลงสนามนะครับ ขอให้คุณโชคดีนะฮะ คุณรู้หรือไม่ครับ ครั้งหนึ่งนะครับราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาร์นะครับ อดีตตำนานนักเตะของทีมชาติฮอลแลนด์ เคยพูดเอาไว้ว่าไรอัน สกราเฟนแบร์กนะครับนั้นเก่งกว่าจูดเบลลิงแฮมในทุกๆด้านในเรื่องของสภาพร่างกาย การเล่นบอล การเล่นด้วยเท้า การส่งบอล การมงทุกอย่างนะฮะ เก่งกว่าทางด้านของจูดเบลลิงแฮม นี่เป็นคำพูดของราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาร์นะครับ ก่อนหน้าที่ตัวของ ไรอัน กราเฟนแบร์กอยู่กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแล้วทางด้านของจูดเบลลิงแฮมอยู่กับทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเขาเคยเปรียบเทียบไว้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับไบเยิร์นมิวนิกก็มาซื้อตัวทางฝั่งของไรอัน กราเฟนแบร์กไปปั้นต่อนะครับ ซึ่งออกมาชื่นชมนะครับ แน่นอนราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาร์ก็เป็นนักเตะรุ่นพี่ในทีมชาติฮอลแลนด์นะครับเขาก็ออกมาชมนะครับ แต่ตอนนี้ทางด้านของไรอัน กราเฟนแบร์กเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าภายใต้การ ขัดเกลาหรือว่าการปั้นการเจียระไนของเจอร์เก้นคล็อปจะเป็นอย่างไรนะครับขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วในเรื่องของการปั้นนักเตะนะครับสำหรับบอสของเรานะครับครั้งหนึ่งนะฮะราฟาเอลฟานฟาสเคยพูดไว้ไรอันกราเวนแบร์กเก่งกว่าดีกว่าจูดเบลลิงแฮมในทุกๆด้านโดยเฉพาะเรื่องสภาพร่างกาย หลังจากที่เราปิดดีลทางด้านของไรอัน กราเฟนแบร์กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทางด้านของ This is Anfield นะครับหรือว่าสื่อต่างๆที่ทำข่าวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลนะครับก็ได้ทำ line up ของลิเวอร์พูลออกมานะครับให้ท่านผู้ชมได้ยลโฉมกันนะฮะซึ่งเรียกได้ว่าโอ้โหเต็มคาราเบลจริงๆนะครับสุดๆจริงๆนะฮะก็เหมือนเป็นการเติมเต็มในตำแหน่งแดนกลางที่เราต้องการนะครับซึ่งท่านผู้ชมก็มาดูกันหน่อยว่าจะถูกใจท่านผู้ชมหรือไม่นะครับโดยไรอัน กราเฟนแบร์กถือว่าเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายก็ว่าได้นะครับเพราะว่าตลาดปิดพอดีนะฮะและคว้าตัวมาได้นะครับแล้วมาดู line up ลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นะครับฤดูกาล 2023-2024 ที่จะใช้สู้ศึกในการไล่ล่าแชมป์ทุกถ้วยที่เรามีการแข่งขันนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าท่านผู้ชมเห็นแล้วอาจจะปลื้มกันเลยทีเดียวนะครับโดยลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับอาจจะมาในระบบที่แปลกตากันนิดนึงนะครับโดยทางด้านของ This is Anfield หรือว่าสื่อที่ติดตามข่าวลิเวอร์พูลครับออกมาให้ระบบลิเวอร์พูลแบบใหม่นะครับภายใต้ระบบ 4-2-3-1 นะครับก็จะเป็นระบบการเล่นเกมรุกเต็มตัวเลยนะฮะโดยผู้รักษาประตูก็จะเป็นอลิสันเบเกอร์เช่นเดิมนะครับกำลัง4คนซ้ายสุดเป็นแอนดรูโรเบร์ตสันเซนเตอร์ใช้เวอร์กิลฟานไดจับคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้ส่วนฟูลแบ็กขวาเป็นเทนอเล็กซานเดอร์โนนะฮะขยับมาที่ตรงกลางนะครับกองกลางทางด้านซ้ายเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับจะยืนจับคู่กับไรอันสกาเฟนแบกนักเตะใหม่นะครับเพิ่งปิดดิวคว้าตัวมาร่วมทีม ขยับมาที่แดนบนนะครับแดนหน้านะครับซ้ายสุดเป็นลุยดิอาร์ตนะครับขวาสุดเป็นโมเมซาร่าตรงกลางเป็นโดมินิกสบอสไลนะครับส่วนหน้าเป้าเป็น ทางด้านของดาวินนูนเยสซึ่งกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับนี่คือ line up นะครับที่เขาจะทำขึ้นนะฮะยังไม่ได้ อัปเดตว่าเป็นของจริงหรือไม่แต่ดูแล้วนะฮะก็มีโอกาสที่จะใช้ในฤดูกาลนี้ค่อนข้างมากซึ่งตัวสำรองก็ยังมีตัวทีเด็ดเยอะเลยอยู่ข้างสนามนะครับยกตัวอย่างเช่นแนวรุกดิโกโจต้าโคดี้กัตโปก็ยังอยู่นะครับท่านผู้ชมเรียกได้ว่าโอ้โหตำแหน่งและตำแหน่งนั้นมียางอะไหล่หรือว่ามีคอยสอดแทรกหรือว่ามีนักเตะที่พร้อมลงสนามกันเยอะเลยส่วนในแดนกลางก็ยังมีติโกอาคันโตราสเตฟานบาเซติกฮาวิเอเลียตเคอร์ติสโจนอยู่ด้วยนะครับท่านผู้ชม เห็นแล้วอย่างนี้นะฮะทุกขุมกำลังของลิเวอร์พูลก็มีตัวสำรองชั้นยอดเอาไว้เปลี่ยนตัวนะครับเหลือแค่แดนหลังเท่านั้นเองนะครับที่ณตอนนี้ยังคงไว้ใจไม่ได้นะครับเพราะว่าแดนหลังมีตัวสำรองก็คือโจโกเมสกับทางด้านของโจเอลมาติฟแต่นัดที่ผ่านมาเจอกับนิวคาสเซิลโจโกเมสก็เล่นดีนะฮะแล้วก็โจเอลมาติฟก็เล่นพอใช้ได้นะครับก็ต้องมาลุ้นกันว่า ในตลาดเดือนมกราคมลิเวอร์พูลของเราจะเสริมทัพในแนวรับหรือไม่นะฮะก็ดูแล้วนะฮะชุดนี้ก็โอเคนะฮะไม่ได้ขี้เล็กขี้เหร่เลยครบเครื่องเลยนะฮะชุดนี้แล้วท่านผู้ชมนะครับคิดว่าชุดนี้พอสู้กับแมนเชสเตอร์ได้หรือไม่นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ 1 กันยายนนะครับดีใจจริงๆนะครับพวกเรานะครับปิดดีลไรอันกราเฟนแบร์กในช่วงท้ายของตลาดนักเตะพอดีเดี๋ยววันนี้รุ้นในการตรวจร่างกายรถตู้ในตำนานนะครับแล้วก็มีการเซ็นสัญญาชูเสื้ออย่างเป็นทางการนะครับท่านผู้ชมปิดดีลกันได้สำเร็จนะครับสิ้นสุดการรอคอยแล้วแฟนๆลิเวอร์พูลนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับข่าวลิเวอร์พูลเช้านี้ล่ะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่พวกท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ